อีกก็แม่นแม่นขาวโตอันนี้ ในมันโอ้ยเอาหอนมาบาด สวยออกยังบ่เจ้าอีก
ข้อยว่าใส่ผักตั้งฉ่ายก็เข้ากันได้
อ่ะ
ต้มปลาเนี่ย ผักตั้งฉ่าย
มือถือเอาสิ
อื้อ เดี๋ยววันอาทิตย์ไปซื้อมาเผากินเรา
ตื่นยังมื้อเช้าไปเบิ่งในนี่นี่เนาะ
อืม บ่ต้องเอาเกล็ดออก เอาปลานิลกับปลาทับทิม
อ่ะ
เอาแต่ทิม
คันในในริมคลองหั้นอย่าซื้อเด้อ ในถนนน่ะ
เออทางเขาไปนี่
อืม
ไปยังคน
ยานเขาเอาขึ้นตะข้อง
บ่เคยซื้อจ้ะ เหม็นครีมอาบน้ำ
อืม
กะลอนรับซื้อนะหั้นแม่ใหญ่หิ้วบักม่วงมาขายให้เราหั้นเดะ
ถ่ายคลิปคือเว้าพื้นแม่ค้า
หึ บ่ได้เว้า
<laughs>
เป็นไง
หึ
บ่แซ่บบ่
อืมลองเลย
เป็นหยังจ้ะก้อยบ่
อืมก้อยก็บ่คือ
มื้อแลงสิกินก้อย
บ่บ่คือบ่อยาก
เอ้า คันแสดงว่ามาเหิงอะ มันมันเปิดแล้วได้มาเหิงมันเปิดกับข้าวได้
ฮะ บ่มันเปิดข่อยบ่สำบายดอก
บ่
อืมข่อยบ่ได้เปิดเด้
ซ่าข้อยวะ
ข่อยบ่บ่สำบายข่อย
คันมาเหิงแล้วก็กินบ่แซ่บแล้วบัดนี้
แนวกินน่ะแซ่บอยู่ครับ กินบ่ได้หลาย
อืม อืม ลูกชายข้อยผัดหยังน้อ
ไข่
ทอดไข่
ไก่เธอเบิดแล้วเดะ ซื้อมาให้หมดนะ
กินบ่หลายอยากดุเด้
สิซื้อมาไว้ให้เธออีกอยู่ เธอเฮ็ดกินเอง
หยัง ไข่หั่น
อกไก่ เธอสิลวกไว้ตู้เย็นไว้แล้วเธอก็มาผัดกินเทื่อละน้อย
อืม
อ้าว คือเช้าไวแท้
มันสบายเลย
โอ้ ไปหาหมอเด้
หึ
หาหมอ
ใช่แล้วก็จะได้กลับมาหาอาจารย์แล้วเนาะ
อืม เราไปอยู่ไปหาอาจารย์เหรอ
อืม เลาบ่อยู่ก็มีหม้องเดียวพู้นแหละ
ไปแล้วก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นนำเลยเด้อ
โอ้ย
อยู่ห่างเลย ขอบวชเป็นลูกศิษย์อยู่นี่นะเมื่อเช้าว่าสิ
เมื่อบ่ได้บ่
อืม
เมื่อบ่ได้เมื่อก็เป็นคือเก่า
ขออาศัยอยู่ในนี้ล่ะเบาะ ในวัดนี่แหละ
เพิ่นรู้จักเบิดแหล้ว
โพดพานแหน่ เมือก็บ่เซา เฮ็ดจั่งใดแหล้ว ผู้ดียากลูกยากเมียเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ ก็เว้าให้เพิ่นฟัง <laughs>
โอ้ยเพิ่นรู้จักเบิดเฮาบ่อธิบายเพิ่นรู้เบิดแหละ
รู้เบิดบ่
โอ้ยบ่ได้แม่นซ้ำหนึ่งโลดใด
โธ่